ข่าวดีนะคะสำหรับคลิปเรียล Facebook Reels นะคะ ตอนนี้เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ เป็น Facebook ส่วนตัวนะคะสำหรับใครที่มีเงื่อนไขในการเปิดสร้างรายได้ Facebook ก็จะมี pop-up ขึ้นมาว่าให้เราเปิดสร้างรายได้นะคะ เงื่อนไขในการเปิดสร้างรายได้มีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันนะคะ นี่นะคะ คุณสมบัติสำหรับคนจะมีโฆษณาในคลิปเรียลก็คือต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ด้านล่างก็คือต้องมีต้องผ่านและปฏิบัติตามนโยบาย ตอนนี้ข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะ แต่ว่าในการวิเคราะห์นะคะ ในในช่องนะสามารถเปิดได้เพราะว่าชั่วโมงการรับชมวิดีโอในคลิปเรียลนะคะวิดีโอคลิปเรียลก็คือไม่เกินหนึ่งนาที ตอนนี้ชั่วโมงจะอยู่ประมาณ ห้าพัน ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามก็เกิน หนึ่งพัน ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับอ่า YouTube ก็คือต้องมีชั่วโมงการรับชมในช่อง สี่พัน ชั่วโมง แล้วก็ผู้ติดตามต้องเกิน หนึ่งพัน คนตรงนี้นะคะ แล้วก็คุณสมบัติที่สอง คุณต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี แล้วก็ต้องอาศัยอยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์ใช้งานโฆษณาใน stream ก็คือประเทศไทยก็มีสิทธิ์นะคะ ตรงนี้นะถ้าใครมีคุณสมบัติตามนี้นะคะ Facebook ก็จะมี pop-up ข้อความขึ้นมาให้เราเปิดสร้างรายได้ในคลิปเรียลนะคะ พอเราเปิดสร้างรายได้แล้วเราไปไปดูว่าโฆษณาจะเข้ายังไงนะคะ เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวตอนนี้คลิปเรียลสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะในคลิปเรียลนะ เราคลิกไปในโปรไฟล์ส่วนตัวของเรานะคะนี่นะคะ จะมีผู้ติดตาม สามพัน กว่า แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ ดูเครื่องมือนะคะเขาจะบอกว่าแดชบอร์ดมืออาชีพ ตรงนี้ก็จะบอกว่ามันจะมีโฆษณาโฆษณาในคลิปเรียลของคุณเนี่ย จะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมา แล้วก็เพิ่มบัญชีผู้รับเงินเข้าไป เขาจะโอนให้ในกรณีที่เราสร้างรายได้ถึง หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ ถ้าใครมีคุณสมบัติตามนั้นนะคะ เขาจะ pop-up ขึ้นให้เรากดยืนยันการเปิดสร้างรายได้ จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มบัญชีผู้รับเงินตรงนี้นะคะ ที่เราเคยตั้งไว้แล้วนะ เราก็กดถัดไปนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยตั้งค่าบัญชีผู้รับเงินนะ เราก็ทำตามนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเลขที่เสียภาษีเราก็ใส่ไปนะคะ ก็คือเลขที่บัตรประชาชนของเรานะคะ เป็นเลขที่เสียภาษีนะ เข้าบัญชีไหนเราก็ติ๊กไปนะคะ อันนี้เราเคยลงไปแล้วล่ะ เราก็เลือกบัญชีการรับเงินไปเลยนะคะ คลิกนะคะ นี่นะคะ จากนั้นการตรวจสอบยืนยันข้อมูลมันผู้เสียภาษีแล้วก็ add tax info เข้าไปสำหรับตรงนี้นะคะ เราก็ตอบ no ทั้งหมดเลยนะ จากนั้นเราก็กด next นะคะ นี่นะคะก็ติ๊กตามนี้นะคะ คือเราเป็นคนไทยเราก็ติ๊กตามนี้นะคะ จากนั้นก็กด next ไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ที่อยู่ของเรานะคะ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็กด next นะคะตรงนี้กรอกเหมือน YouTube เลยนะคะ กด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จากนั้นก็ลงชื่อเรานะคะ พอกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง จากนั้นเราก็กด Submit นะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปิดสร้างรายได้ใน Facebook Reels นะคะ Facebook ส่วนตัวสามารถเป็นช่องทางในการหาเงินอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ใครที่ทำคลิปก็ทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะถ่ายอะไรก็ลงในคลิปเรียล พอถึงระยะเวลาที่คุณสมบัติครบนะคะ Facebook ก็จะแจ้ง pop up ขึ้นมา ให้เปิดสร้างรายได้นะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหารายได้เสริมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งทางออนไลน์นะคะ หากมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ